การถือกำเนิดของเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์ไคจูครับและสาเหตุที่ทำให้คาฟก้าได้กลายเป็นไคจูหมายเลขแปดนั้นครับเราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงการกำเนิดของไคจูครับจากการ์ตูนเรื่องไคจูหมายเลขแปดครับเรียกว่าก็เป็นปริศนากันมาสักพักหนึ่งครับกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าไคจูครับสัตว์ประหลาดตัวยักษ์ใหญ่ที่ออกอาละวาดกันมานานแสนนานครับแล้วก็ทำให้ชาวญี่ปุ่นนั้นเดือดร้อนกันมาหลายยุคสมัยแล้วนะล่าสุดครับจากมังงะไคจูเล่มที่เจ็ดครับได้มีเบาะแสได้มีข้อมูลเพิ่มเติมครับเกี่ยวกับการถือกำเนิดของพวกเหล่าไคจูขึ้นมาครับจากมังงะตอนที่ห้าสิบแปดครับโฮชินะเนี่ยครับเขาก็มีการรายงานต่อที่ประชุมกับเหล่าหัวหน้าหน่วยแบบเป็นการประชุมครั้งสำคัญเลยนะครับโฮชินะบอกครับว่าการถือกำเนิดของไคจูเนี่ยก็ยังมีจุดที่เป็นปริศนาอยู่มากครับแต่เนื่องด้วยการวิจัยสมัยใหม่ได้นำไปสู่ทฤษฎีหนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงนั่นก็คือพลังงานมหาศาลและความบิดเบี้ยวที่เกิดขึ้นจากรอยเลื่อนบนผืนโลกนะครับอาจจะส่งผลกระทบต่อวัตถุต่างๆในดินตลอดจนพืชและสัตว์ในบริเวณใกล้เคียงทำให้เกิดเป็นไคจูขึ้นมานั่นเองครับเป็นการอธิบายที่สั้นๆง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนสักเท่าไหร่นะผมอ่ะเราจะมาพูดคุยเสริมกันนิดนึงตรงนี้นะเหมือนกับว่าในการ์ตูนนะครับจะพยายามสื่อออกมาง่ายๆนะครับว่าไคจูเนี่ยมันก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากปรากฏการณ์ของธรรมชาตินั่นเองครับพลังงานมหาศาลจากรอยเลื่อนบนผืนโลกนะครับมันส่งผลกระทบทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่ถูกเรียกว่าไคจูขึ้นมาครับซึ่งก็จะเป็นคำอธิบายที่เหมือนกับที่เราจะเคยเห็นได้ตามหนังสัตว์ประหลาดทั่วๆไปอย่างนั้นเลยก็ว่าได้นะ อารมณ์เหมือนกับว่าอ่ะเป็นการวิวัฒนาการของสัตว์นะครับจากการได้รับผลกระทบของพลังงานมหาศาลครับเป็นการกลายพันธุ์กระทันหันครับผมก่อให้เกิดสัตว์ประหลาดพวกนี้ขึ้นมานั่นเองนะถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆก็คืออ่ะสมมติเรื่องก็อดซิลล่าแล้วกันนะครับมันก็จะมีก็อดซิลล่าเวอร์ชั่นที่ได้รับผลกระทบจากการทดลองของมนุษย์นะครับอ่ะการทดลองนิวเคลียร์การทดลองรังสีอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เลยทำให้อ่ะกิ้งก่านะครับผมมันเกิดการกลายพันธุ์เกิดการวิวัฒนาการครับจากกิ้งก่าธรรมดาทั่วไปแบบไม่ก็กลายเป็นกิ้งก่ายักษ์ครับผมอ่ะโตขึ้นมาระยะเวลาผ่านไปครับไอ้กิ้งก่าตัวนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นก็อดซิลล่าตัวยักษ์ใหญ่ขึ้นมาผมว่า feel มันน่าจะคล้ายๆแบบนั้นนะผมตามที่ในการ์ตูนไคจูหมายเลขแปดเนี่ยเขาสื่อออกมานะแต่นี่ก็ต้องคิดเผื่อไว้อีกมุมหนึ่งด้วยครับเพราะว่าการเปิดเผยครั้งนี้เนี่ยในมังงะเองเขาก็แบบว่าเปิดเผยมาแบบกักๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตามคำพูดของโฮชิระเองเนี่ยเขามองว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นทฤษฎีหนึ่งนะครับที่มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับแปลว่ามันยังคงเป็นแนวคิดในรูปแบบของทฤษฎีอยู่นั่นเองครับส่วนเรื่องที่ว่าไคจูจะถือกำเนิดขึ้นมาจริงๆไงครับก็รอในการ์ตูนเนี่ยเขาแบบเฉลยแบบชัวร์ๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาอีกทีนึงครับแต่ในเวลานี้ครับผมถ้าในการ์ตูนเขาสื่อสารออกมาแบบนี้ครับมันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในข้อมูลที่น่าสนใจแล้วก็มีความน่าเชื่อถือตามการ์ตูนนั่นเองนะคำถามต่อมาครับถ้าไคจูเกิดขึ้นมาเองตามวิวัฒนาการตามผลกระทบของธรรมชาติครับแล้วอย่างพระเอกล่ะฮิมิโนะคาฟก้าจากคนธรรมดากลายเป็นไคจูได้ยังไงครับ จากมังงะเล่มที่เจ็ดเนี่ยครับอ่าเล่มใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยก็มีการเปิดเผยอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจครับโดยเจ้าไคจูหมายเลขสิบครับมีการบอกครับว่าตัวมันเองเนี่ยมันเป็นไคจูที่ถูกเจ้าหมายเลขเก้านั้นสร้างขึ้นมาครับคือในการ์ตูนเนี่ยมีการบอกครับว่าเจ้าไคจูหมายเลขเก้าเนี่ยไปแทรกแซงปรากฏการณ์ธรรมชาติครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับพยายามที่จะสร้างไคจูระดับสูงขึ้นมาขึ้นมาเป็นกองทัพอะไรอย่างนั้นเลยครับพอเชื่อมโยงข้อมูลตรงนี้ครับย้อนไปในไคจูตอนแรกเลยครับผมตั้งแต่เล่มหนึ่งเลยนะครับเราจะเห็นว่าคาก้าที่นอนพักรักษาตัวอยู่นะครับอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็พบเจอเหมือนกับไคจูตัวเล็กๆบินได้นะครับผมตัวจิ๋วๆนะครับมาอยู่ตรงหน้าครับและปรากฏว่าไอ้เจ้าไคจูตัวนี้เนี่ยแม่งก็กระโดดยัดเข้าปากคาบก้าไปเลยครับหลังจากนั้นครับคาบก้าก็มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายตัวเองครับจากคนธรรมดากลายเป็นไคจูหมายเลขแปดนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยผมเลยคาดว่าจากการที่เจ้าหมายเลขเก้าแทรกแซงปรากฏการณ์ธรรมชาติแล้วก็พยายามสร้างกองทัพไคจูระดับสูงขึ้นมาครับไอ้เจ้าไคจูตัวจิ๋วที่แม่งบินเข้าปากคาบก้าไปนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่เจ้าหมายเลขเก้านั้นสร้างขึ้นมาครับที่พยายามที่จะเอาไอ้เจ้าตัวจิ๋วตัวนี้เนี่ยไปพัฒนากลายเป็นไคจูระดับสูงนั่นเองนะครับผมแต่ว่าในตอนแรกๆนะครับที่เจ้าหมายเลขเก้าเนี่ยพยายามที่จะเริ่มทดลองในการสร้างไคจูระดับสูงขึ้นมาครับอาจจะด้วยหลายเหตุผลครับอาจจะอยู่ในช่วงขั้นทดลองอาจจะเกิดการผิดพลาดในการทดลองครับหรืออาจจะทดสอบอะไรบางอย่างครับมันก็อาจจะมีบางอย่างที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเจ้าไคจูหมายเลขเก้าครับจนกระทั่งมีเจ้าไคจูตัวจิ๋วนะครับผมมาบินยัดเข้าปากคาบก้าเข้าไปแล้วก็เลยทำให้คาบก้าได้กลายเป็นไคจูอันสุดแสนทรงพลังอย่างไคจูหมายเลขแปดนั่นเองนะก็นะครับผมโดยสรุปนะครับผมคิดว่าตัวคาบก้าเองนะครับ อารมณ์เหมือนกับซวยอะนะครับโดนลูกหลงจากการผิดพลาดในการทดลองของเจ้าไคจูหมายเลขเก้าอะไรประมาณนั้นนั่นเองครับแต่ในความซวยก็ต้องบอกว่ามีความโชคดีเหมือนกันครับเพราะว่าความแข็งแกร่งของคาฟก้านะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศญี่ปุ่นเป็นประโยชน์ต่อกองกำลังป้องกันนะครับเพราะว่าคาฟก้าเองนะครับก็เป็นไคจูที่ยังสามารถควบคุมพลังตัวเองได้ควบคุมสติตัวเองได้ใช่ไหมครับแล้วก็เอาพลังตัวเองเนี่ยไปต่อสู้กับไคจูนะครับอาจช่วยเหลือประเทศญี่ปุ่นอะไรกันไปครับและคาฟก้านี่แม่งแบบโคตรเก่งโคตรแข็งแกร่งอย่างตึงเลยนะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมกับการวิเคราะห์ครับการถือกำเนิดขึ้นมาของไคจูครับและสาเหตุที่ทำให้คาฟก้านั้นได้กลายเป็นไคจูหมายเลขแปดนั่นเองนะก็ต้องบอกว่าพล็อตเรื่องกับการที่มีสัตว์ประหลาดเกิดจากพลังงานของโลกใบนี้นะครับผมมันก็เหมือนกับเป็นการวิวัฒนาการเป็นการกลายพันธุ์อะไรแบบนี้นะครับเป็นพล็อตเรื่องที่ต้องบอกว่าถือว่าง่ายเหมือนกันนะ <laughs> มันง่ายจนตัวเราเองเนี่ยก็ไม่เคยเดาว่ามันจะออกมาในรูปแบบนี้อะไรประมาณนี้นะแต่มันก็เป็นความง่ายที่สามารถขยายลูกเล่นได้เรื่อยๆครับเพราะถ้ามองว่ามันเป็นการวิวัฒนาการนะครับเป็นการกลายพันธุ์ที่หาคำตอบกับมันไม่ได้อย่างชัดเจนนะครับอ่าเป็นสิ่งที่มันอยู่เหนือสามัญสำนึกของพวกเหล่ามนุษย์ในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมันก็เลยทำให้คิดต่อได้ครับว่าเฮ้ยในภายภาคหน้าเนี่ยก็อาจจะเกิดการวิวัฒนาการที่แม่งมีไคจูตัวโหดๆเก่งๆโผล่ขึ้นมาอีกเรื่อยๆก็เป็นได้ครับแบบอาจจะมีตัวที่แม่งร้ายกว่าเจ้าหมายเลขเก้าครับ ที่โกงกว่าหมายเลขเก้าอันตรายกว่าหมายเลขเก้าโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาอีกเรื่อยๆก็เป็นได้ครับเพราะว่าไอ้เจ้าไคจูหมายเลขเก้าที่เราเห็นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวบอสในช่วงต้นๆนี้จะอ่าโผล่มาตั้งแต่ช่วงแรกนะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่าไคจูหมายเลขเก้าพ่ายแพ้ไปโดนกำจัดไปนะครับมันก็ไม่ได้แปลว่าพวกเหล่ามนุษย์หรือว่ากองกำลังป้องกันเนี่ยจะกำจัดต้นตอของไคจูได้จริงๆใช่ไหมครับเออมันก็อาจจะมีไคจูตัวอื่นที่โกงกว่านะครับผมที่อันตรายกว่าโผล่มาในภายภาคหน้าก็เป็นได้ครับมันก็จะเป็นเรื่องราว story ที่สามารถดำเนินไปได้เรื่อยๆอะไรแบบนี้นะอ่ะก็รอดูติดตามในเรื่องกันต่อไปยาวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะการ์ตูนเรื่องไคจูหมายเลขแปดก็ดำเนินในเรื่องมาประมาณนึงครับผมยังไม่ได้ไปไกลมากอะไรสักเท่าไหร่ครับในมังงะเองเนี่ยยังไม่ถึงร้อยตอนด้วยซ้ำไปนะ ณปัจจุบันที่ผมกำลังทำคลิปอยู่เนี่ยเพิ่งมีแค่ประมาณเจ็ดสิบกว่าตอนเท่านั้นเองครับผมยังเป็นการ์ตูนที่สามารถติดตามกันได้ต่อยาวๆให้ลุ้นกันได้ต่อยาวๆนะแล้วต้องบอกว่าการ์ตูนเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับล่าสุดเนี่ยมีการประกาศว่าจะทำอนิเมะด้วยนะครับผมแหมก็ถือว่าเป็นการ์ตูนแห่งอนาคตเรื่องหนึ่งเลยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ